ครับวันนี้มาเที่ยวกันเอาหมาทำอะไรเนี่ย นี่ครับสั่งอาหารแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องรอ เขาทำเสร็จก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดินมาเอาอีกที วอล์กอย่างเดียวครับวันนี้วอล์กอย่างเดียว โอ้ก็จะเดินถึง มันไม่มีเสื่ออะไรให้เช่า เดินมารออาหารครับ อยู่ข้างหลังผมมันจะเป็น น้ำพุครับ ตอนนี้ร้อนมากเลยครับฝนก็เหมือนจะตก ผมถ่ายตัวเอง เฮ้ยมีเพลงว่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ สวยครับคราวที่แล้ว โดนไป ขายกางเกงด้วยครับ โอ้ร้อยเจ็ดเก้า แถวบ้านขายร้อยเดียวครับ มีเสื่อด้วย เสื่อนี่ คือเช่าแน่เลย นะ เต็นท์เช่าสามร้อยครับมัดจำสองร้อย หมอนสอง ไอเสื่อห้าสิบมัดจำห้าสิบ เอาเสื่อไหม เดี๋ยวนี้เขากางเต็นท์ได้อยู่ใช่ไหมครับ
กางได้อยู่ลูก
อ๋อแล้วก็ เราต้องติดต่อก่อนกี่โมง
ติดต่อก็หนูก็หนูมีเต็นท์มาใช่ไหม
มีอยู่ครับ
หนูมีเต็นท์มาแต่ไฟไม่ได้ปล่อยไฟนะลูก
ไม่มีไฟเหรอ
เออมันจะมีแผงโซลาร์เซลล์ตามจุดต่างๆแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยสว่างทั้งคืน
ผมนึกว่ามีไฟผมจะชาร์จไอ้โทรศัพท์นี่
จ้ะ ชาร์จโทรศัพท์นี่ก็ชาร์จตรงนี้จะได้อยู่
ตอนคืนได้ไหม
มันมีแบต แบตแบตเตอรี่มีอยู่ ได้แต่โทรศัพท์อย่างเดียว
แบตเตอรี่คือ
จ้ะ
แบตเตอรี่ยังไง
คือคือมันมีไฟแบตเตอรี่ได้ มันมันมันชาร์จโทรศัพท์ได้อยู่
ไหนชี้ให้ผมดูนี่
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
ของช่วงกลางคืนอะไรนี้ ความคิดถึงของเธอกับฉัน มันจะเสียบกันยังไง
อยู่ได้ไหม ไฟไม่มีนะ
ช่วงนี้ไม่มีใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะผมเห็นในรีวิวมันจะบอกมีไฟ
ไม่มีนะครับ
ไหนแบตเตอรี่เราจะเสียบยังไง ในปลั๊กยังไง
พี่จะอยู่ได้ไหม
ดูก่อนนะผมผมไม่แน่ใจ
มันเจ็บนะ เนี่ย
เสียบที่ปลั๊กตรงนั้นใช่ไหม
อืม
อ๋อแต่แบตมีพออยู่เนาะ โอเค เราดูก่อน
มันมืดหมดเลยนะ
มันจะร้อนหรือเปล่าเนี่ยฝนไม่ตกอะจี ถ้าสมมติว่าเรา ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยแบตเราหมดเราก็มาเสียบได้ใช่ไหม
นะครับ
ดึกๆเราแบตเราหมดเราก็มาเสียบได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อโอเค เผื่อไว้ก่อนไง เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอากาศมันจะร้อนแค่ไหนเพราะว่าตอนนี้มันก็ร้อนมากเลยฝนไม่ตกเลย แต่ก่อนหน้านี้มันมีให้ อ่า ปลั๊กพ่วงได้อยู่ใช่ไหมครับ
มันเขาไม่ปั่นไฟครับ
อ๋อช่วงนี้เนาะ
แผงปั่นไฟก็เลยมีปลั๊กพ่วงให้ ต้องเอามาเองครับปลั๊กพ่วง
ปลั๊กกับผมมีอยู่แต่ว่า แต่ไฟฟ้าจะเสียบ
เขาไม่ได้ปั่นไฟครับ
เครื่องปั่นไฟใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่คุ้มค่าปั่นน้ำมัน
อ๋อ
ค่าน้ำมันแพง
คือคนไม่เยอะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ มีแค่เต็นท์เดียวไม่คุ้มหรอกครับ
อ๋อแต่ผมก็เห็นมีคนกลางอยู่นะ
อืมไม่เยอะเลยครับ
อ๋อ ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอยู่ใช่ไหม
อยู่ที่ว่ามีบ้านพักหรือเปล่า
อยู่ที่ว่าจะมีคน มาพักเยอะหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคแต่ช่วงนี้ก็คงจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปกันหรือเปล่า ทางจริง แล้วถ้าเป็นถ้าเรากางเต็นท์เนี่ยคือเรากางได้ตอนเช้าก็เสียตังค์ใช่ไหม
ตอนเช้าเหรอลูก อ๋อถ้าหนูกลางแล้วก็ต้องเก็บเลย
อ่าฮะ
จ้าถ้ากลางก็เก็บเลยลูกคนละห้าสิบบาท ถ้าถ้าถ้านอนบนซุ้มก็ได้อยู่แต่ว่า หนูเก็บเต็นท์ออกประมาณ ประมาณแปดหรือเก้าโมงอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าจะรับลูกค้าสองร้อย
ครับ
แต่ว่ากลางกลางในซุ้มเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าหลังจากห้าโมงเย็นไป ก็คิดราคาห้าสิบบาทนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไร
ผมไม่ ก็ยังเปิดอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าเพราะผมจะกางก็ ตอนนี้มันร้อน
จ้ะ
เดี๋ยวมาดูอีกที นะครับ ไปครับ กินข้าวครับดูดูบรรยากาศ ที่ อะไรวะสวนลุงพรคลองมะเดื่อครับ ไปเถอะ กินข้าวกัน นี่คือความแห้งแล้งของคลองมะเดื่อ ในช่วงนี้นะครับ ผู้คนก็ยังมาเที่ยวกันอยู่ ไปครับ ก็คลิปที่ลงวันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบตัวอย่าง เป็น Vlog ที่ผมมา ท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายทำคลิปในวัน นี้ครับ ก็ยังอาจจะยังไม่ใช่คลิปหลักนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อ ตอนนี้คืออยู่ในป่าแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยมีครับ ก็ไม่รู้ว่าจะอัพคลิปลงได้หรือเปล่า คือตอนนี้ ง่วงมากง่วงง่วงจริง เพราะว่าเมื่อคืน นอนดึกไปหน่อย ก็ อาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปดูในกลุ่มตอนนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มกลุ่ม เอฟ ซี น้ำฝนคนดอย ลาหูมาแอนะครับ ที่อยู่ใน ช่องทางของ Facebook ก็ผมก็เป็น อ่า คนดูแลกลุ่ม ผู้ดูแลกลุ่มอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปดูเท่าไหร่ ก็ อาจจะไม่มีโพสต์อะไรแปลกๆเท่าไหร่ ก็เรื่องการอนุมัติโพสต์ผมก็จะเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็ในกลุ่มก็ต้องเป็นการอนุมัติโพสต์ เพราะว่า หลายๆอย่างมัน มีข้อจำกัดเยอะนะครับ โพสต์ที่ มีความเหมือนกัน แล้วก็ หลายๆคนแชร์ลงมา ในเวลาใกล้เคียงกันหรือเวลาเดียวกันเงี้ย ส่วนมากแล้วผมจะอนุมัติโพสต์ลงที่คนละเวลา เพราะว่ามันจะทำให้ กระจายข้อมูลข่าวสารได้ต่างๆ ในเวลาต่างๆ ถ้าเราสมมุติว่าเราลงโพสต์ในเวลาเดียวกันเงี้ย คนที่เข้ามาดูในช่วงสมมุติว่า อ่า มันเป็นโพสต์ ที่แชร์คลิปจาก YouTube ของช่องน้ำฝนคนดอยนะ แล้วก็ แชร์คลิปวันนี้มีคน แชร์สิบ สิบแชร์ ในช่วงเวลา หกโมงยี่สิบ หรือ เจ็ดโมงอะไรที่เราลง อ่า ที่น้องลงคลิปมาเนี่ยนะ ก็ ถ้าสมมติว่าผมอนุมัติโพสต์ทั้งสิบโพสต์ลง ไปในช่วงเวลา หกโมงถึงเจ็ดโมงเนี่ย คนที่ มีเวลาว่างในช่วงเวลา หกโมง เจ็ดโมงก็จะเข้ามาดูคลิป ในช่วงนั้น แต่ว่าคนที่มีเวลาว่างในช่วงเวลาอื่นที่ยังไม่ได้มาดูตอนเช้าก็อาจจะ ไม่ได้เห็นโพสต์นี้ แล้วก็อาจจะพลาดไปแล้วก็ไม่ได้ดูคลิป ดังนั้นผมก็เลยอนุมัติโพสต์เป็นช่วงเวลาไป เพราะว่าจะทำให้คลิปนะมีเปอร์เซ็นต์ในการแชร์ให้ทุกคนดูให้ ทั่วถึงในช่วงเวลาต่างๆมากกว่า ถ้าสมมุติว่าเราลงโพสต์ใน เวลาเดียวกันเงี้ย ก็จะทำให้คนที่ได้ดู คลิปในช่วงเวลานั้นก็จะเป็นช่วงเวลานั้น อาจจะมีคนที่ตื่นสาย หรือไม่ว่างในช่วงเช้าเข้ามาดู โพสต์เข้ามาใน Facebook มาดูคลิปในช่วงเวลาเที่ยงหรือ สิบโมงเนี้ยเขาอาจจะไม่เห็นโพสต์ หรือคลิปที่แชร์มา ก็ฟีดข่าวของ ใน YouTube ของเขาก็อาจจะ ดันขึ้นเป็นเรื่องอื่นไป ทำให้เขาไม่สามารถเห็น คลิปหรือเห็นโพสต์ที่ แชร์ลงมาในกลุ่ม ก็ถ้าเป็นโพสต์แบบเดียวกัน หรือเป็นแชร์เป็นคลิปเดียวกัน ผมก็จะให้ ลงในช่วงเวลาที่ต่างกัน จะทำให้มีเปอร์เซ็นต์ของ ผู้ที่เข้ามาดูในช่วงเวลาต่างๆ แล้วก็ได้ดูคลิปทุกๆคนในช่วงเวลาต่างๆ นี่แหละเป็นทริค ในการอนุมัติโพสต์ครับ ถ้าเราอนุมัติโพสต์ทีเดียวหมดทุกอย่าง ก็คงจะมีแต่ผมคนเดียวเนี่ยแหละที่ ต้องมาแชร์คลิปเดิมๆซ้ำๆในช่วงเวลาต่างๆ แล้วก็ปกติแล้วช่วงเช้าผมก็จะเป็นคนที่แชร์คลิปลงมาเอง แล้วก็ตั้งเป็นประกาศของกลุ่มไว้หน้ากลุ่มไว้ก่อนเลย แต่มันก็ไม่เสมอไปบาง บางที ถ้า คนอื่นแชร์คลิปมา แล้วผมยังไม่ได้แชร์ ผมยังไม่ว่างหรือ อะไรประมาณนี้ ผมก็ให้คนอื่นลงก่อนนะ ไม่เกี่ยวว่าต้องเป็น อ่า ผมเป็นคนแชร์เท่านั้น แล้วก็ ส่วนอื่นที่ ไม่ใช่เป็นคลิปหรือไม่ใช่อะไรที่เป็นซ้ำๆกันก็ ยัง จะเป็นการอนุมัติโพสต์ในช่วงเวลาที่ผมเข้ามาดู ในกลุ่ม ในช่วงเวลาที่ผม ใช้เวลาว่าง อะไรประมาณนี้ครับ อย่างเช่นก่อนไปทำงาน หรือว่าช่วงพัก หรือว่าช่วงที่ ช่วงเย็นหรือกลางคืนอย่างเงี้ย ก็จะอนุมัติโพสต์ไป เรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นโพสต์ที่ไม่เกี่ยวกับ น้องฝนเลยก็ พูดยากนะ บางทีมัน ถ้ามันไม่เกี่ยวหรืออะไรไม่ใช่จริงๆ คือ มันอนุมัติไม่ได้อะ คือมันมีข้อจำกัด นะ ไป เจอกัน คลิปหน้า